ครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาซ่อม สว่านไฟฟ้านะครับ ตัวนี้อาการลูกค้าบอกเปิดไม่ติดนะครับ ก็เลยมาซ่อมเนาะตอนนี้ผมใช้มัลติมิเตอร์ในการเช็คดูนะครับ วิธีการเช็คนะครับให้เราตั้งค่าย่านวัดโอห์มก่อนนะครับ ครับ ตัวนี้ความต้านทานสูงหน่อยนะครับ เราก็ตั้งค่าคูณหนึ่งร้อยนะครับ หรือคูณ หนึ่ง เค ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วอันดับแรกนะครับให้เราเช็คนะครับสายไฟก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นหัวปลั๊กเนาะตัวผู้นะครับ แล้วก็สายนะครับมันจะต่อพ่วงไปที่สวิตช์นะครับตัวนี้ นะครับเมื่อกี้ผมลองเช็คไปแล้วนะครับ ลูกค้าบอกว่าตัวนี้อาการมันติดติดดับดับๆนะครับ แล้วก็ไม่ติดเลยเนาะนะครับ ผมเช็คดูแล้วสวิตช์ปกติดีนะครับ เราจะเช็คนะครับอยู่ด้วยกันสามจุดนะครับ หลักๆ ก็คือจุดแรกก็คือสายไฟนะครับนะตัวปลั๊กไฟนะครับ มาหาตรงตูดสวิตช์นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเช็คตัวสวิตช์นะครับ ให้เรากดปุ่มนะเสร็จแล้วเราตั้งล็อกไว้นะครับ เพื่อดูสถานะเนาะการทำงานนะครับ เสร็จแล้วเราก็วัดนะครับขั้วที่ออกไปนะครับ ซึ่งสายไฟนะครับโดยปกติแล้วมันจะออกไปทั้งหมดสี่เส้นนะครับ มันจะมีขั้วที่ไป ซี่ commutator นะครับ ผ่านแปลงถ่านแล้วก็ตัวที่เป็นขดลวด stator นะครับนะหรือตัวนี้นะครับที่ช่างช่างเราเรียกกันก็คือมัดข้าวต้มนะครับ ตัวนี้มันจะมีอยู่สองตัวนะครับ ทีนี้ผมลองเช็คดูแล้วนะครับ ตัวสายไฟที่ไปมัดข้าวต้มเนาะนะครับ แล้วก็ซี่ commutator เนี่ยนะครับ หรือตัวแปลงถ่านนี่ปกติดีนะครับ วัดแล้วขึ้นสเกลขึ้นนะครับ ปกตินะ แต่ว่านะครับ ตัวซี่ commutator เนี่ยสกปรกนิดนึงนะครับนะเดี๋ยวต้องขัดทำความสะอาดนะครับ เพื่อให้กระแสไฟฟ้ามันไหลได้สะดวกนะครับ ตัวที่มีปัญหานะครับ มันไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ผมลองไล่เช็คดูแล้ววัดแล้วมันขึ้นปกตินะครับ สาเหตุนะครับนะที่ผมเช็คแล้วมันมีปัญหานะครับ คือตัวนี้ครับ เดี๋ยวกดโฟกัสนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ มีรอยแหว่งเนาะนะครับ ตัวนี้เกิดจากนะครับลูกค้าใช้งานแล้วเสียบปลั๊กค้างไว้นะครับ แล้ว เวลาช่างเขาทำงานเนาะนะครับ มันก็จะหิ้วไปหิ้วมานะครับบางทีวางนะครับ มันตกกระแทกเนาะนะครับทำให้สายมันขาดข้างในนะครับตัวนี้เป็นสายชนิด วี ซี ที นะครับ มันก็เลยมีฉนวนนะครับสองชั้นนะครับ ตัวนี้ขาดขาดในนะครับ เป็นสายเส้นสีฟ้านะครับ ผมลองเช็คดูแล้วนะครับ เส้นสีฟ้าเนาะนะครับ ทีนี้ ผมจะตัดแล้วก็ต่อให้ใหม่นะครับดูว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับแต่คิดว่าน่าจะได้นะครับ เพราะว่าตัวอื่นปกติดีนะครับ วัด C Commutator แล้วก็ทำงานปกตินะครับ อ่ะโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ ลองตัดต่อดูนะครับแล้วก็ จะนะครับลองเสียบปลั๊กนะครับทดสอบดูว่ามันใช้งานได้ปกติไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆเนาะนะครับวัดให้ดูนะครับตัวนี้ระหว่างสวิตช์นะครับไปยังซี่ commutator นะครับ เห็นไหมครับปกติเนาะนะครับในตรงนี้นะมันจะต้องเชื่อมถึงกันนะครับระหว่างซี่ commutator นะครับมันต้องต่อถึงกันนะครับ ถ้าแบบคำศัพท์ช่างนะก็บางทีเขาก็จะเรียกว่าทุ่นนะครับตรงทุ่นมันนะครับนะครับตัวนี้ซี่ commutator หรือขดลวด armature นะครับมันจะต้องขึ้นนะส่วนปลั๊กไฟนะครับนะตัวนี้นะ นะครับปลั๊กไฟเนาะนะครับ วัดดูนะครับนะมันจะขึ้นอยู่นะเห็นไหมครับ สองฝั่งเนาะนะครับ สองฝั่งมันขึ้นนะครับแต่ว่าพอเราเราพับตรงนี้นะครับตรงที่มันมีมีรอยฉีกเนาะหรือรอยแตกนะครับ ขึ้นมานะครับพับไว้นะครับ เสร็จแล้วเราลองวัดดูนะครับ เห็นไหมครับอาจจะยากนิดนึงนะ เห็นไหมครับมันไม่ขึ้นเนาะนะครับเพราะว่าสายตัวนี้มันมันหลุดข้างในนะครับนะแต่ถ้าพอเราต่อเห็นไหมครับมันก็ขึ้นมา นะครับพอสรุปได้ว่าตัวนี้มันขาดนะครับเดี๋ยวผมจะลองต่อดูแล้วก็จะประกอบนะครับแล้วก็จะลองดูให้เพื่อนๆนะครับ นะครับทีนี้ผมปอกสายแล้วเนาะตัดตรงที่มันขาดนะครับคือตรงนี้เนาะนะครับ แล้วก็ถอดนะครับนะ ตัวนี้เราเวลาเราใส่เราก็ใส่ตามสีเดิมเลยนะครับ ขันแค่ตึงมือนะครับ ถ้าขันแน่นมากเดี๋ยวน็อตมันจะรูดนะครับเพราะว่าน็อตตัวนี้มัน เขี้ยวมันเล็กนะครับ ใส่เข้าไปตรงรูเลย ขันสกรู แค่ตึงมือนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับว่ามันขึ้นไหม อ่าตัวนี้เป็นสายสีน้ำตาลนะครับตัวนี้ขึ้นปกตินะครับตัวนี้สายสีน้ำเงินนะครับหรือสีฟ้านะ เห็นไหมครับ ใช้ได้นะครับโอเคนะครับเรียบร้อยนะนะครับมันจะต้องไม่ต่อถึงกันนะครับนะ มันจะขึ้นแค่ฝั่งเดียวนะครับเห็นไหมครับ จะต้องไม่ต่อถึงกัน แต่อาจจะขึ้นบ้างนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีความต้านทานเนาะนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองประกอบแล้วก็จะลองใช้งานดูครับ อ่านะครับทีนี้ผมประกอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาลอง เห็นไหมครับใช้ได้แล้ว เราสลับทางหมุนดูนะครับ ดูตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับ สลับทางหมุนได้แล้วนะครับอ่าครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเราครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คลิปของเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับกับช่างbigturboครับผมสวัสดีครับ